เงินเหล่านี้เราก็จะแบ่งงวดจ่ายเป็น4งวดนะครับ โดยงวดแรกก็จะจ่าย ก่อนที่จะมี การเปิดฤดูกาลแข่งขัน คือจะจ่ายงวดแรกในเดือนกรกฎาคม งวดที่2ก็เมื่อ พักเล็กที่1แต่งวดที่3มาจบฤดูกาล และงวดที่4เมื่อทางสมาคมหรือ Thaileague ได้ตรวจสอบแล้วว่า สโมสรไม่มีการค้างค่าใช้จ่ายต่างๆกับผู้เล่นก็ดี หรือ ในส่วนต่างๆซึ่งจะเป็นปัญหากับ สโมสร เราก็จะจ่าย ในส่วนนั้นให้นะครับ ประเด็นที่3เรื่อง ผู้ถือสิทธิ์ถ่ายทอดสด นะครับสำหรับการถ่ายทอดสด การแข่งขัน Thaileague 1ผ่านทางช่องทาง ดิจิตอลทีวีในบางแมตช์ที่ สามารถตกลงกับทางสถานีได้ ส่วนระบบออนไลน์นะครับ ก็ถ่ายทอดสดทุกคู่ รวมถึง Thaileague 2ด้วยนะครับ เรื่องนี้อีกเรื่องต่อไปนะครับก็เป็นเรื่องสำคัญผมเชื่อว่า น้องๆสื่อมวลชนทุกแขนงก็คงอยาก จะทราบ ที่มาที่ไปเหตุผล คือเรื่อง การ ยกเลิกสัญญา กับผู้ถือสิทธิ์ ถ่ายทอดสด นะครับ ที่ผ่านมาทุกท่านคงทราบดีว่า ทางบริษัท Thaileague ได้มีการสรรหา ผู้บริหารสิทธิ์การถ่ายทอดสด และได้มีการทำสัญญากันเมื่อ วันที่ 31 สิงหาคม 2563 ตามสัญญานะครับ คู่ตกลงต้องวาง ตามสัญญานะครับคู่สัญญาต้องวางหลักประกันเป็นหนังสือค้ำประกันธนาคาร ให้บริษัท Thaileague ในวันที่ 31 มกราคม 2564 แต่เนื่องจากคู่สัญญาไม่ได้ส่งมอบ หนังสือค้ำประกันของธนาคาร ให้กับบริษัท Thaileague ตามเงื่อนไข เวลา หรือตามเงื่อนไขที่ระบุไว้ในสัญญา ซึ่งเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่สำคัญยิ่งเพราะว่ามันเป็นหลักประกัน ที่สมาคม จะสามารถนำจำนวนเงินนี้มาคำนวณ ว่ายอดที่จะสนับสนุนกับสโมสรสมาชิกนั้น มีเท่าไหร่ มิฉะนั้นสมาคมไม่มี เวลาหรือไม่มีสิทธิ์ที่จะวางแผนใดทั้งสิ้น มันเป็นการบริหารความเสี่ยงนะครับ และเพื่อลดความเสี่ยงในกรณีที่ในอนาคต คู่กรณีผิดสัญญา ไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขสัญญา และที่สำคัญคือสัญญาฉบับนี้มีระยะเวลาถึง8ปีถ้าเราไม่มีหลักประกันหรือแบงก์การันตี ใครคือคนที่ผู้ที่จะเป็นผู้รับผิดชอบเพราะฉะนั้น เมื่อ คู่สัญญาไม่สามารถวางหนังสือค้ำประกันได้ตามกำหนดเวลาก็เป็นเหตุให้ สมาคม หรือ Thaileague อยู่บนความเสี่ยง เราจะต้องตัดสินใจทำได้อย่างใดอย่างหนึ่ง เพื่อมิให้เกิด ปัญหาขึ้นในอนาคตนะครับ เมื่อคู่สัญญาไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไข สัญญาโดยไม่วางหลักประกันตามเงื่อนไขและก็เงื่อนเวลา สมาคมได้มี Thaileague ได้มีการ ทวงถามคู่สัญญาให้ดำเนินการหลายครั้ง แต่เมื่อไม่ดำเนินการประกอบกับ มีการเจรจานะครับ ปรับ ค่าลิขสิทธิ์ลดลง จำนวนหลายร้อยล้านบาทใน ปีนี้และปีที่สอง สมาคมมองเห็นว่า ด้วยสภาวะการเช่นนี้นะครับทุกคนมีปัญหา ก็ได้อารมณ์รวย ที่จะ ลดจำนวนเงินค่าตอบแทนลง ในปีที่1และปีที่2ส่วนปีที่3และปีต่อๆไปก็จะกลับสู่สภาพเดิม และเปิดโอกาส ให้คู่สัญญาเข้าทำสัญญาอีกครั้งหนึ่ง ในวันที่1มิถุนายน 2564 แต่คู่สัญญาก็ไม่สามารถ ปฏิบัติตามเงื่อนไขสัญญาได้คือ ไม่เข้าทำสัญญา ไม่วาง หลักทรัพย์ค้ำประกัน สมาคม จะเห็นว่าสมาคมเนี่ยนะครับกับ Thaileague เนี่ยได้ พยายามประนีประนอมนะครับแล้วก็ผ่อนปรน ทุกอย่างเพื่อให้ทุกอย่างมันเดินไปได้ บนช่วงเวลาอย่างนี้นะครับแต่คู่สัญญาก็ไม่สามารถทำได้ ดังนั้นบริษัท Thaileague จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ ต้องตัดสินใจหาคู่สัญญารายใหม่ ที่สนใจอย่างจริงจังที่จะเข้าร่วมเป็น ส่วนหนึ่งของการจัดการแข่งขันฟุตบอล ต่อไปนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ถึงแม้ว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นมีปัญหาอุปสรรคมากมายเนี่ยทางบริษัท Thaileague กับสมาคมเนี่ย ก็ตั้งใจว่าอย่างไรเสีย เราจะต้องให้การแข่งขันฟุตบอลอาชีพของไทยเนี่ยเดินหน้าต่อไปให้ได้ นะครับ เป็นเสียแต่ว่า สถานการณ์มันเลวร้ายกว่านี้ หรือเกิดเหตุ ใดๆมากไปกว่านี้จนมีมาตรการของรัฐบาล ออกมานะครับ จนไม่สามารถเราจัดการแข่งขันต่อไปได้อันนี้ก็เป็นเรื่องสุดวิสัย เหมือนกับมีคำถามหรือมีคน ชอบถามผมว่า ตกลงปีหน้าเนี่ย จะมีการแข่งขันฟุตบอล ลีกต่างๆไหมรวมถึงอเมเจอร์ลีกด้วย ผมก็ตอบได้คำเดียวว่าผมไม่ทราบ เพราะไม่มีใครรู้หรอกครับว่าวันพรุ่งนี้มะรืนนี้อาทิตย์หน้าเดือนหน้ามันจะเกิดอะไรขึ้น ในส่วนของสมาคมและบริษัท Thaileague นั้นเราพร้อม เรามีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อม ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเราก็พร้อมที่จะจัดหรือดำเนินการเป็นปกติแต่ถ้ามันเกิดเหตุสุดวิสัย ขึ้นมา รัฐบาลมีนโยบายอย่างไร เราก็ต้องปฏิบัติไปตามนั้น เพราะเรามิอาจฝ่าฝืนกฎหมายได้นี่คือสิ่งที่อยากจะเรียน ฝากสื่อมวลชนช่วยชี้แจงให้ แฟนบอลแล้วก็คนที่อยู่ในวงการฟุตบอลได้ทราบนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับทางสมาคมและ Thaileague เนี่ย ยังยืนยันว่าทุกสโมสร จะไม่ได้ รับผลกระทบนะครับ จาก การยกเลิกสัญญานี้ และการถ่ายทอดสด ก็ยังจะมีอยู่ ทั้งทีวีและช่องทางอื่นๆ ออนไลน์ก็ดี หรือระบบต่างๆซึ่ง เป็นช่องทางที่จะเข้า ถึงกีฬาฟุตบอล เพราะโลกวันนี้ก็ได้เปลี่ยนไปหมดแล้วนะครับ การ เข้าถึงกีฬาฟุตบอลไม่จำเป็นจะต้องดูจากทีวีช่องทางเดียว มีอีกหลายๆช่องทางที่สามารถเข้าถึงได้และสะดวก ก็ เป็นเรื่องที่เราได้ดำเนินการเพราะฉะนั้นเรื่องการถ่ายทอดการดู หรือช่องทางต่างๆที่จะมีขึ้น ก็ยังคง เป็นช่องทางที่ให้แฟนบอล สามารถติดตามได้เหมือนเดิมนะครับ สมาคมและบริษัท Thaileague นะเขาเรียนว่า สมาคมจะร่วมกันนะครับอย่างใกล้ชิด จะดำเนินการ ด้านลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสด ด้วยตัวเองนะครับ ด้วยตัวเองหมายความว่าสมาคมจะเป็นแม่งานเองในการ ดำเนินการ ถ่ายทอดสด หรือเผยแพร่ภาพการแข่งขัน และ ก็ยืนยันว่าจะ มอบเงินสนับสนุนให้สโมสร สมาชิกนะครับ ตามจำนวน และเวลาดังกล่าวนะครับ ส่วนรายละเอียด เราคงได้มีการ ชี้แจง หรือแจ้งให้ทางสโมสรและก็แฟนบอลสปอนเซอร์สื่อมวลชนทราบ รายละเอียดต่อไปนะครับแต่โดยหลักการแล้ว เรา จะ ไม่ทิ้งกัน จะข้าม ผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน และที่สำคัญคือ การแข่งขันฟุตบอลอาชีพของ ไทยนะครับจะต้องเดินหน้าต่อไป เว้นเสียแต่ว่าเหตุการณ์หรือวิกฤตการณ์ครั้งนี้ มันจะเลวร้ายไปกว่านี้อันนี้ก็เป็นเหตุสุดวิสัย